มีทั้งหมดสาม deck นะครับ อ่า deck แรกก็คือตัวของ เดอร์มาเซียอ่ามันมีเดอร์มามีเดอร์มาเซียล้วน มีตัว Heimer Vi แล้วก็มีเอ่ออันนี้เป็น Control Gangplank Control Gangplank เราจะแบน Heimer Vi เหมือนเดิม เขาแบน deck ขโมยเราครับ เราจะเหลือ deck Heimer Vi กับ Spider Swain นะครับสอง deck ซึ่ง deck ที่เขาน่าจะมากดตั้งแต่แรกก็คือ Heimer Vi ผมแบนทิ้งไปแล้ว <coughs> น่าจะมี Control Control กับ Midrange นะครับสอง deck อ่ายากแล้ว โอเค ไป เริ่มละ แพ้ชนะไม่สำคัญสำคัญที่ว่าทุกคนได้ลุ้นได้สนุกไปด้วยกันก็พอแล้วครับ ชนะก็คือชนะแพ้ก็คือแพ้ โอเค ลุย Oh my god แป๊บนึงนะผมดูก่อนว่าการ์ดต้นเกมเขามีอะไรบ้าง Deny เก็บไว้ดีไหม Deny เก็บไว้อันเยลก็ได้ Deny เก็บไว้กันอันเยลได้แต่อันเยลมีแค่ใบเดียวซีเทียมีใบเดียว spell ที่เหลือมี single combat กับตัวอ่า drop หนึ่งมีแค่สามตัว Mystic Shot เก็บก็ได้ไม่เก็บก็ได้ Deny เก็บได้ไม่เก็บก็ได้ Twin Discipline เก็บได้เอานี้เก็บไว้เผื่อกันอันเยลครับ แต่จริงๆไม่น่าเก็บเพราะว่าจริงๆแล้วเขามีแค่อันเยลใบเดียวที่เป็น spell ที่เหลือมันเป็น fast หมดเลย มี Purify การ์ดใบสองใบฟิโอล่ามีสามใบโอเค นั่นไงเชฟมาแล้ว โอเคผ่าน แข่งมาเยอะแต่ก็ยังตื่นเต้นอยู่นะ เล่นไปตามธรรมชาติครับ ชิวๆ ผ่าน ลงไปเราตายครับ ไม่ได้ ต้องปล่อย ไป
Alone you can see things as they truly are.
แมวมันจะขู่ทำไมวะ
Tread lightly, strike hard.
ตี Holy crap Thermogenic Beam เคลียร์ได้ แต่ถ้าอย่างนั้นคือเราจะไม่สามารถลง Heimer ได้ใน turn ต่อไป แต่มันค่อนข้างน่าสนใจที่จะใช้เคลียร์มากเลยนะครับ โอเค ด้วยความที่เจอ midrange ผมจะเคลียร์ก่อน ตัวใหญ่มากอ่ะ คือตัวมันใหญ่มากอ่ะฆ่ายาก ตัวใหญ่มากฆ่ายาก ต้องขอเคลียร์ทิ้งก่อน Oh my god การเรน ลงวายไปยังกันกาเรนไม่ได้ ผมจะฆ่ากาเรนทิ้ง
As fate wills. If I must.
ท่านนี้เหลือเจ็ด เหลือเจ็ด turn ต่อไปฆ่ากาเลนได้โดยการเอา Y มาใช้ แต่ถ้าอย่างนี้คือเราสามารถ Twin Discipline trade กาเลนฆ่าทิ้งได้ แล้ว turn ต่อไปลงเฮอร์เมอร์ได้ตั้ง บอร์ด
As fate wills.
ผมขอเลือกฆ่าการเลนก่อนแล้วกันนะครับ
Seems to be the problem.
จริงๆน่าลงวายนะ ผมไม่น่าลงเฮอร์เมอร์ตอนนี้เลย ผมน่าลงวายมากกว่า
This one shows.
เพราะลงเฮอร์เมอร์ไปยังไม่รอด
Uncle, it is good to see you.
ปัญหาคือปัญหาเดียวเลยครับ ลงเฮอร์เมอร์ไปเฮอร์เมอร์ยังไม่รอด
Groundbreaking invention to date! <laughs>
Save your words.
ฟิโอ ล่าด้วย
We speak with blades.
น่าจะลงวายมากกว่า พลาดพลาดพลาด อันนี้พลาดน่าลงวายมากกว่ามากๆเลยครับ
Soldiers, to me!
อ่าเล่นยาก น่าจะแพ้ได้เลยตอนนี้ ตอนนี้น่าจะแพ้แล้ว เพราะมีซีเทรีย curve ดีมาก curve ไล่หนึ่งสองสามเลยอะไม่ใช่หนึ่งสองสามนี้ไล่สองสามสี่ห้าเล่นได้หมดเลย อาจจะแพ้แล้วก็ได้ วายไป
One girl wrecking crew.
Batter 'em! Hardly fair.
ให้เมอร์ตายครับ
Up down! Into the face!
เรียงออเดอร์ใหม่อลิตอลได้
A cut above the rest.
I will cut you down. Try me.
Aha!
No one goes hungry.
เหลือสี่ ต้องให้เฮอร์เมอร์รอด ผมต้องให้เฮอร์เมอร์รอด ไม่ให้เฮอร์เมอร์รอดไม่ได้ ถ้าไม่ให้เฮอร์เมอร์รอดเราไม่มีโอกาสชนะเลยครับตาต่อไป ต้องให้เฮอร์เมอร์รอดเท่านั้น แป๊บนึงนะ single combat มีสามใบ แต่ไม่รู้ว่าเขาจั่วขึ้นมือมาหรือยัง
Move it.
เราก็ late kick มีสิทธิ์ชนะมากที่สุดแล้วอะเราก็ late kick อะร้องไห้ ร้องไห้ต่อเราแน่เลย single combat ใช่ไหมนะใบนั้นอะบอกว่า ยอมแพ้เลยเหรอ
I don't blame you.
โอเคน่าจะไม่มีการสวนจริงๆ
And that's a knockout!
อ้ายน่าจะไม่มีการสวนครับ น่าจะไม่มีการสวนแบบไม่มีแล้วอะเพราะว่าตีไป Y level up เราทำสิบ damage ใส่ Nexus แล้วเสร็จปุ๊บเราเอา Y ตีอีกทีหนึ่งอีกห้า damage ก็คือชนะแล้ว ไป deck สุดท้ายเดี๋ยวนะเขาแบน แบน Shadow Eye Noxus ไม่ใช่เขาแบนขโมยเราเราเล่นขโมยไม่ได้ เขาบอกเขาเกลียดขโมย Midrange อีกแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย midrange มันเล่นยากอ้าว midrange Control ชนะ midrange ครับเอ้ยไม่ใช่ midrange ชนะ control ไอ้บ้า ใช่ midrange ชนะ control อีลิสเราขึ้นครับ แต่ว่าจะได้เล่นหรือเปล่าเอาไปกันก่อนเลย
Where are you?
ผ่านไปอีลิส
Lady Elise, please take me home.
ตีให้หมด
It'll be over soon.
turn สองเขาไม่มีเล่นหรอ แต่มี turn หนึ่ง การเล่น turn หนึ่งมีนะ turn สองไม่มีหรอ
They would fall by my blade.
ฟิโอ ล่า
Stay away from my pets.
I will
ได้ปะ single combat มีไหม มีแน่เลย ไม่มี
Say it wasn't worth it.
ไม่มีนี่มีสิทธิ์ ไม่มีนี่มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ลุ้นอยู่ มีสิทธิ์ลุ้นอยู่ว่าเราจะคอมว่าว่าเราจะสามารถ control board ได้เรื่อยๆ จน จนเราคุมบอร์ดชนะได้อะ มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ที่เราจะ control board เรื่อยๆได้ ฆ่าทิ้ง ฆ่าทิ้งเอาแมงมุมสามตัวครับ แล้วก็เอา Elise level up
Tribute to the Spider God.
อีกตัวหนึ่งจั่วได้สามตัวเลยเหรอ มี turn หนึ่งเล่นสามตัวเลย
Smooth as silk.
ติด fearsome หมดเลยทุกตัว turn ออกไปตีเราเอา Swain ตีได้นะครับ จะต้องดูก่อนว่าเขาจะใช้อะไรกลับมา Oh my god อีลิสตาย อีลิสตายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ตายได้นะ คือเรา Noxian Favor ใส่แล้วจิ้ม Vi Feed ได้ ได้ได้ทำให้ไม่ตายได้ทำให้ไม่ตายได้ ทำให้ไม่ตายได้ครับ แล้วเราจะเราจะเหลือ value ของบอร์ดมหาศาลเลย คือเราได้เราได้ damage Swain level up ด้วยอ่ะ ผมว่าอันนี้คุ้มนะ ไม่รู้นะ ผมว่าอันนี้คุ้มอ่ะ ผมว่าอันนี้คุ้มครับ ผมว่าอันนี้คุ้ม แล้วคือแมงมุมเรามี challenge ทุกตัว Swain ไป level up ทีเนี้ยถ้าเขาลงตัว attack มากกว่าสามมา ผมสามารถเอาแมงมุมอะลากมาได้ เพราะว่าแมงมุมทุกตัวมี challenge
For justice! For Demacia!
และตี My God
My puzzle can only one.
รอบสองรอบร้อยยี่สิบแปดทีมครับก็ สองศูนย์ชนะ เดอร์มาเซียมันไม่ค่อยน่าเล่นใน meta นี้เพราะเหตุผลที่ว่า เดอร์มาเซียมันโดนการ์ดขโมยเข้าไปแล้วมันจุกครับมันแพ้ได้เลยมันแพ้เพราะการ์ดตัวเองอ่ะนึกออกปะ คือการ์ดของ midrange โดยเฉพาะการ์ดของเดอร์มาเซียเป็นการ์ดที่เล่นได้ทุก deck และ value คือ unit ทุกตัวมัน value ดังนั้นการที่คุณเอาเดอร์มาเซียมาเจอกับ deck ขโมยแพ้เลยนะครับมันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงแบน deck ขโมยเราเพราะเขามีเดอร์มาเซียไงเขาแบนไม่ได้แบนไม่ได้แบนแย่นะเขาแบนถูกนะครับจริงๆผมเกือบแพ้เขาแล้วไอ้ตอนจังหวะ อ่า deck เฮอร์เมอร์ เออแต่ว่าเราก็พลิกกลับมาชนะได้ด้วยความที่อีกฝั่งเขาไม่มีการ์ดสวน ถ้าอีกฝั่งเขามีการ์ดสวนแบบที่ผมคิดทุกอย่างนี่คือแพ้แล้วนะฮะ